ครับพี่น้อง ตอนนี้เราจะไปดูบ้านใหญ่นะครับว่า มีใครตื่นหรือยัง อ่า รอดูรอดู จอมป่วน จอมป่วนตื่นกันหรือยัง เพลินเพลินแพนแพน แพนแพนเพลินเพลิน โคตรรวยก็รอเข้าศูนย์ครับ เพิ่นโทรมาเลื่อนเป็นวันที่เจ็ดพุ่นพี่น้อง รอคิวนะ ประมาณสี่ห้าวันก็เสร็จ จอดอยู่นี่ล่ะ แสงแดดยามเช้า
ว่ามันหมากินปลาทู เอ้ยว่าหมากินปลาเอาไม่ใช่กินหรอ ว่าหมากินปลาทู
โอ้วันนี้เราจะกินปลาทู
ถ้าสิเฮ็ด
ทอดกันนะครับ
สิเฮ็ดน้ำพริกปลาทูนะ
อืม ไม่มีใครตื่นเหรอ ยายตื่นแล้วเหรอ ยายกินตำถั่วนะยาย ซื้อถั่วมาตำ เดี๋ยวเราจะมากินตำถั่ว โอ้โห
เฮ็ดน้ำพริกปลาสิเฮ็ดน้ำ
โอ้โห อ้วนตัวใหญ่ๆฮะ
อือสิเฮ็ดน้ำพริกนำ สิเฮ็ดน้ำพริกพร้อม
อืม
เฮ็ดน้ำพริกปลาทูสามตัว ไปทอด
เฮ็ดน้ำพริกจั่งใด
เอาเดี๋ยวเราสิเฮ็ดให้กิน
เอ้าบ่ตำถั่วติ
ก็เฮ็ดน้ำพริกนำตำถั่วนำมันหลายคน
แม่ ตำแห้งนี่บ่
เออตำถั่ว โอ๊ยกูบ่ได้เปิดสวิตช์
เอ้ากินกินหยังกับตำถั่วบัดนี้
เอ้ากูบ่ได้เสียบ สิทอดสิทอดบ่สิทอดแต่ปลาทูบ่บ่ตำน้ำพริกแม่นบ่
ก็ตำก็ได้ก็ทอด เฮ็ดมันโลด เพราะว่าหลักหลักคือสิกินกับตำบักถั่วแหม
ก็สิเฮ็ดให้แหม
เออ
เราก็สิเฮ็ดให้เบิดซุแนว
เข้าใจอยู่แต่ว่าสิเฮ็ดสองอย่างบ่
แม่น
บรรยากาศ สองสิงคือสิบ่ทันตื่นเนาะ สองสิงคือสิบ่ทันตื่นเนาะ ตื่นแล้วบ่ เฮ็ดหยังอยู่ หยอกกันบ่
ผู้น้อยอาบน้ำแล้วผู้ใหญ่อะ ทันได้อาบ
<laughs>
เลยว่าย่าสิลงเอาผ้าไปซัก
เออ
รีบมาเด้อเพิ่นบอกเฮาหน่อย
รีบมานะเพิ่นว่าบ่
ๆแม่น รีบมานะเคไหมตัว
No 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 เออมันเว้าดีดีเดะ No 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 นะ
อืม
อู้ โอ้ผักกฐินเต็มเลยวะ เก็บผักกฐินดีกว่า
วนไปหยังอ่ะ
เก็บผักกฐิน
ฮะ
เก็บผักกฐิน เพราะว่าซื้อปลาทูมาตำ
จังไดยังกิน
กับตำบักถั่ว
พูนน่ะยอดดอกแค่พุ่นน่ะมาลวกเอาไป
บ่ บ่มักเนาะ
สิมาเก็บดอกแค่กับผักกันแค่ย่าหรอกไปหนึ่งปลาทูหาปลาทูมาหนึ่งก่อน
คือมีความสุขน้อนอนกอดพี่แหลมน่ะเนาะ
อยู่ไสล่ะคะบ่เห็นหอดห้อย
เอาติ
บ่แม่นบ่แม่นของนั้นพาไปขาละบ่เอ้ย
ฮะ
เออ
บ่แม่นพ่อใหญ่นั่นพาไปขาละบ่
พากันขนของหนีแล้ว
บ่
ไปน้ำเขาแล้ว
ติ
วีพ่อใหญ่แหลมก็เป็นจังซั่นพ่อใหญ่แหลมก็ไปบ่
เออ
โอ๊ยอย่าว่า
บอกกูหมด
เอามันก็สิไปบ้านเราไง
เราเสียแต่เขาไปไหนก็ไปนำเขา
โอ้ย
อีหลีติยายหนุ่ย
เออ
เว้าไปมาลำมาลอยหลาย
โอ้ไปตั้งแต่คอยลูกหนึ่งเขา
จักเขามาจังไดไปจังไดโอ้ยกูบ่รู้
ไปเรื่องเขาก็สิเมียบ้านเขา
เขาเอาไปถิ้มเฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ๊ย เอาไปโลด
แล้วแต่แล้ว
ยายหนุ่ยว่าเอาไปโลด
จักเขามาแต่ไสแหม
ได้น้อยเดียว ผักกฐินน้อยแหม อยู่ต้นใดมันมีหนิ มันผักกฐินใหญ่มันกินบ่แซ่บมันขม
หน้าศาลน่ะเฮ้ย
หายากดอกผัก
เฮ้ย
มันขม
กะเกษ
หน้าศาลมันเรียกเอามันสิมีต้นผักกะเกษน้อยอยู่
แม่นบ่
แม่นเอาเบิ่งดีๆมันจะมีแม่นมันจะมีแบบนี้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ บ่มันสิไปไปสิเก็บเอาใบมันจั่งหั้นจั่งหั้นจักหน่อย
ไอจนแหกคอเบิดเมื่อคืนนี้
ไคแหน่แล้วบ่บัดนี้
กลางเว้นบ่อันนี้ได้กลางคืนที่ไอจน
ไอ้ซ้ำเหี้ยตัวนั้นหาสียาตัว
ฉีดยาไปสิพาไป
บ่สียาบ่เซา
ไปพาไป
ไอ ไอไอไอจนแสบคอเอ้ย
สี่ห้าพันนี่ล่ะก็เซา เอ้า
อีหลีแต่บ่เซา
จะเฮ็ดกับข้าวจักโมง เอ้าคือเฮ็ดเปิ้นเวินแท้มื้อนี้
สิบเอ็ด
แต่ปานนั้นผัวก็หนีอยู่เนาะ
เอาบ่มีของดี
อ้าวเจ้าต้องเฮ็ดรูดำดำ ให้เลาว่าโอ๊ยรูบั้งไฟตัวนี้เลาว่า
บอกไป
มื้อคืนนี่ฝันฝันฝันเห็นอุ๋งอิ๋งฝันเห็นอุ๋งอิ๋งว่านั่งรถไปไสนี่แหละไปนำกัน จักนั่งรถคันใด
มันหลายคันโพด
อืม กินข้าวไปนี่
<coughs> ปิ้งเนื้อไว้นำเขาแต่เมื่อคืนเนี่ยบ่
อืม
อันเขามีไฟแล้วมาปิ้งนำเขาแต่เมื่อคืนเนี่ย
อืม
เขาว่าอันจะกินยามใดแม่ย่างกินมื้ออื่นเขาเลยหัวเราะ เนื้อแต่มื้อพุ่นล่ะ <laughs> แต่มื้อขึ้นบ้านบอดพุ่น
ป๊าดใส่ถุงมาน่ะ
<coughs>
ไข่อยู่ดอกมันมีตู้เย็นใส่
ถึงมันอ่อนหน่อยๆมันก็อิ่มเด้
แต่มันเป็นอันงัวเฒ่างัวแก่คือใดดอกมันหยาบ หยาบหยาบ <coughs> มานี่รัตนาเพิ่นแกงมะเขือละมั้ง
เออแล้วแกงแล้วแล้วแกงแล้ว เขาเอิ้นรัดมณี
อืม
รัดมณี
<laughs> ก็เดินมานี่รัตนา
เอามันก็แก้วน้ำมาตัวเนาะ
<laughs> เอาฮอทดอกไปหนึ่งมื้อเช้านี่บ่ทอดว่ามันไอหนึ่งเอา
อืม
เพิ่นกินกาแฟ นี่ มาหัดกินกาแฟกับฮอทดอกนี่ได้ยินข่าวว่าจะไปเป็นมาดามนะเพิ่นหัว <laughs> บุญวาสนามีนำเขาบ่ดอกเพิ่นว่า
อ้า หากินกาแฟแล้ว
เอาเรากินซุมื้อมื้อละสามสี่แก้วก็บ่อยู่เด้อนั่น
โอ้สะพ่อหน้าแหล่ว่าซั่น
อัน ถ้าบ่ได้กินเฮ็ดเวียกบ่ได้ว่าซั่น
จักหน่อยก็ติดเด้อนี่
โอ้บ่ว่าจักหน่อยแล้ว ซื้อกาแฟเขาเอาบ่อยู่เด้กาแฟอัน ที่เขาขายอยู่นั่น
อืม
ต้องส่งกินค่อยอยู่ว่าซั่น
แม่ ส่งกินมันใส่หลายเด้
พอดีอัน ยายพรซื้อกาแฟไว้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ได้อันนั้นละส่งกิน
อืม พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจักหน่อยพี่น้อง
นี่มากิน มากิน เอาฮอทดอกมากินกับกาแฟนี่ซั่นดอกหัดกินไว้กับขนมปังน่ะซั่นดอก
แม่ใหญ่พรแม่ใหญ่พร บ่ทันเห็นมาเนาะแม่ใหญ่พร
ไปบ่แม่นเตรียมไปอันนี้บ่
ไปนอกแล้วมั้ง
หลานสาวข้อยผัว ผัวหัวแต่มาจดทะเบียนสมรสกันแล้วแล้ว เมื่อก่อนนี่เห็นลงสตอรี่ กินเลี้ยงกัน
อืม
เตรียมสิไป สวิตเซอร์แลนด์แล้ว
แม่ ใส่ว่าไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์
ลูกสาวจบ
เอาพ่อใหญ่แหลมเลาไปไสเว้าอีหลีนี่
เลาเมียบ้าน
บ้าน หนองบัวลำภูพู้น
เมืองเลยแหละ
เมืองเลยพู้นแหมบ่
ไปญ้อนหยัง
ไปญ้อนหยัง
มีบั้งไฟอยู่แล้ว
โอ้
เลยไปนำสองแม่ลูก
โอ้ยเอาเอา
พวกเขาจัดการเมื่อคืนนี่เลยพากันมีขนของเมียบ้านแล้ว
เอาพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
จ้า
ครับสวัสดีครับ